สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการออกแบบเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีปัญหาว่าเราจะเลือกใช้สีอะไรในการออกแบบนะครับ ลองมาดูคลิปนี้เพื่อเป็นไอเดียนะครับผม
โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตัวโครงสร้างของเว็บเพจกันนะครับผม ซึ่งโครงสร้างเว็บเพจก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นโลโก้นะครับ ส่วนที่เป็นเมนูหรือว่า navigation bar นะครับ แล้วก็ตัว header banner นะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ก็จะมีรูปภาพ มีตัวหัวข้อนะครับ แล้วก็มีเนื้อหานะครับ ปุ่มหรือว่าลิงก์นะครับ แล้วก็จะมีตัวไอคอนต่างๆนะครับผม ส่วนล่างสุดก็คือเป็นตัว footer นะครับผม โอเค ทีนี้ในการใช้สีสำหรับการออกแบบเว็บไซต์นะครับผม ผมก็จะยึดอิงจากตัวที่เป็นสีของโลโก้นะครับผม สมมุติว่าเว็บไซต์ของลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ ตัวโลโก้ของเขาเป็นสีน้ำเงินนะครับผม เราก็อาจจะอิงตัวสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยเป็นสีหลักนะครับผม อย่างเช่นว่าตัวที่เป็น navigation bar นะครับผม ผมอาจจะให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับผม เราอาจจะเทสีน้ำเงินลงไปนะครับ เราก็จะได้ธีมของเว็บที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าเราจะให้หัวข้อตัวนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แม้กระทั่งตัวที่เป็นตัวไอคอนต่างๆนะครับ แล้วก็ footer นะครับผม footer ผมอาจจะให้มันเป็นสีดำทั่วไปนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวหลักการใช้สีง่ายๆนะครับผม เราก็จะอิงจากตัวโลโก้นะครับ เราจะสังเกตว่าในการใช้สีเนี่ยมันก็จะใช้สีไม่เยอะนะครับผม เพียงไม่กี่จุดเท่านั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับผม ถ้าสมมติว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ย เราอยากจะให้มันมีเว็บที่มากกว่าหนึ่งสีนะครับผม วิธีการที่จะเลือกสีเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมีเว็บไซต์แนะนำนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือตัวเว็บ paletton ดอท คอม นะครับผม เราสามารถที่จะเลือกค่าสีต่างๆจากตัวอย่างเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับผม อย่างเช่นว่าในตัวอย่างที่ผมใช้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับความเข้มขึ้นไปก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะมีตัวสีน้ำเงินโทนต่างๆให้เราได้เลือกใช้นะครับผม ในกรณีที่เราเลือกออกแบบเว็บที่มันเป็นเว็บสีเดียวนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะมีสีอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับผม เพื่อให้เว็บมันดูมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เราอาจจะใช้สีที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับผม ถัดไปทางด้านซ้ายหนึ่งช่อง แล้วก็ทางด้านขวาหนึ่งช่องนะครับผม ในที่นี้ก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับผม อ่า โอเค เราสามารถที่จะปรับความเข้มของสีได้นะครับผม ถ้าสมมติว่าผมเลือกใช้สูตรนี้นะครับผม ผมอาจจะให้ตัวไอคอนของผมนะครับ มีสีเขียวนะครับผม แล้วก็ปุ่มของผมอาจจะเป็นสี อ่า สีม่วงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อ่า โอเค ผมก็จะให้ไอคอนของผมตัวนี้นะครับผม เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ปุ่มก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าเป็นปุ่มสีม่วงเนี่ยเราฟอนต์เป็นสีดำเนี่ยนะครับมันก็จะจมใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะแนะนำอีกเว็บหนึ่งนะครับผมที่ ทำให้ที่ที่เช็คว่าตัว สีของเราเนี่ยมันจมหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวกัน อ่ามันก็ดูง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือโทนที่ เราได้เลือกใช้นะครับผมก็คือสีที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับผม โอเคหรือว่าเราจะใช้สีที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ตรงข้ามก็จะเป็นสี ส้มนะครับกับสีเหลืองนะครับผมผมอาจจะให้ตัว ไอคอนของผมตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ อ่าสีส้มประมาณนี้ อันนี้ผมอาจจะให้มันเป็นสีส้มด้วยก็ได้นะครับผมอาจจะแต่ว่าจะเป็นส้มอีกโทนหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัว หลักของการเลือกใช้สีแบบเบื้องต้นนะครับผมก็คือเราก็เข้าเว็บไซต์นี้แล้วก็เลือกเลยว่าเราอยากจะให้คู่สีคู่ไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรที่ ที่เป็น สูตรทั่วไปนะครับผม ครับและเว็บต่อมาที่ผมจะแนะนำสำหรับการเช็คว่าตัว สีของ ฟอนต์ของเราเนี่ยถ้าไปวางบนพื้น background แล้วเนี่ยมันจะจมหรือเปล่ามันอ่าน ง่ายหรืออ่านยากยังไงนะผมก็คือเข้าที่ webm dot org slash resource แล้วก็ slash contrast checker นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ยู อาร์ แอล ทั้ง สอง เว็บไซต์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะลองเลือกดูว่าโอเคถ้าสมมติว่าเราใช้ฟอนต์สีดำนะครับผมบนพื้น background สีม่วงอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจมนะครับ ประมาณอย่างนี้ นะครับ มันก็จะ fail เห็นไหมครับมันคือมันจะไม่ผ่านมาตรฐานด้วยนะครับผมถามว่าเป็นมาตรฐานอะไรนะครับก็คือเป็นมาตรฐานของ ดับเบิลยู ซี เอ จี นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ลองไป search ดูนะครับผม อันนี้ก็คือสกอร์มันไม่ผ่านนะครับ เราก็ ให้เราลองเลือกปรับใช้สีนะครับผม จากตัวนี้นะครับผมเราก็จะดูว่าโอเคอันนี้มันอ่านยากอ่านง่ายยังไงนะครับผมมันผ่านหรือเปล่า แต่อย่างตัวนี้นะครับผม มันจะไม่ผ่าน เอ เอ นะครับผมแต่ผมผมก็มองว่าสีตัวนี้เนี่ยมันก็ยังอ่านมันก็ยังใช้ได้นะครับผมแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับผมอันนี้ก็เป็น ตัวเว็บไซต์ตัวอย่างเบื้องต้นนะครับผมให้เราได้ ลองปรับใช้งานนะครับผมแต่ในลักษณะที่เป็นสีเขียวอย่างนี้เนี่ย มัน fail แต่ว่าเรายังอ่านได้นะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นสีแบบนี้เนี่ยถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตาเราจะล้าเพราะว่าสีเขียวตัวนี้เนี่ยมันมีความสว่างมากนะครับผมเราก็อาจจะ ปรับให้มันเข้มขึ้นอย่างนี้นะครับผม อ่า ประมาณอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ผ่านในลักษณะของตัวที่เป็น text ที่เป็น text ปกตินะครับผม แต่ว่าจะผ่านใน text ที่เป็นขนาดใหญ่หรือว่าตัวหนานะครับผมของตัว ดับเบิลยู ซี เอ จี เอ เอ ตัวนี้นะครับผม ดังนั้นเราก็ลองเลือกปรับใช้สีดูนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือตัวเว็บไซต์ที่แนะนำนะครับผม อย่างเช่นตัวสีเหลืองตัวนี้ถ้าอยู่บนพื้นดำก็จะผ่านนะครับผม แต่ว่าในการใช้งานจริงแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้สีเหลืองขนาดนี้เนี่ย เวลาเรามองมองนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราตาเราล้าได้นะครับผม อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับผม ก็ลองวิธีการก็คือเราลองทำมาแล้วเนี่ย เราก็ลองมองดูว่าเฮ้ยเราดูแล้วเราอ่านแล้วเราเมื่อยตาหรือเปล่านะครับผม หรือมันอ่านยากหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเว็บไซต์หนึ่งที่จะช่วยให้เราใช้สีได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเว็บไซต์จริงๆกันนะครับผมว่าการเลือกใช้สีของเขาเนี่ยเขาใช้ยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือ เว็บ formstack ดอท คอม นะครับผม เรามาดูวิธีการใช้สีของเว็บไซต์เขานะครับผม ซึ่งตัวโลโก้ของเขาก็จะเป็นสีเขียวขาวนะครับ แล้วก็ตัว Title Text นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปุ่มก็จะเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะครับ ตัวกราฟิกเขาจะใช้สีเขียว freeform เพิ่มเข้ามานะครับผม เพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเว็บไซต์เขาซึ่งเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ เมื่อเรา scroll เมาส์ลงมานะครับผม เราก็จะสังเกตว่าตัว Sticky Menu ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนจากปุ่มที่เป็น stroke เส้นสีดำนะครับผม เป็น background สีเขียวนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวลิงก์ที่เป็นสีฟ้านะครับผม ซึ่งตัวรูปภาพประกอบพวกนี้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวโปรแกรมของเขานั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นตัวโลโก้ของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวภาพโปรแกรมของเขานะครับ โอเค แล้วก็จะมีไอคอนนะครับที่เป็นสีเขียว stroke สีเขียวนะครับ โอเค ก็มีไอคอนนะครับ มีลิงก์นะครับ มีปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็มี badge ที่เป็น background เขียวพื้นขาวนะครับผม เราก็จะสังเกตว่าในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้สีอะไรเยอะนะครับ ผมก็จะมีสีเขียวที่เป็นปุ่ม สีฟ้าที่เป็นลิงก์นะครับ แล้วก็มีสีม่วงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราออกแบบนะครับผมให้เรา หาสีหลักของเราสักหนึ่งสีก่อนนะครับผมทีนี้ เราก็จะมาเลือกสีว่าเราจะใช้สีอะไรเป็นสีร่วมนะครับผมอย่างที่ผมได้ เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือ ตัว Paletton นะครับผมหลังจากที่เราได้สี หลักของเราแล้วนะครับผมเราอาจจะเลือกสีที่อยู่ใกล้กันนะครับผมอยู่ตรงข้ามกันหรือว่า สีที่เป็น สี่ด้านแบบนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วที่ผมแนะนำก็คือ ประมาณแค่ สองสาม สีเท่านั้นก็พอนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราเลือกใช้สีปุ่มแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับมันอย่างเช่นว่าถ้าส่วนที่เป็นลิงก์ในลักษณะแบบ ที่เป็น text link อย่างนี้เนี่ยเราจะใช้สีฟ้านะครับผมแล้วก็ใช้สีฟ้าทั้งเว็บนะครับผมเราจะไม่เปลี่ยนไปเป็นสีอื่นนะครับผมไม่งั้นคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขาก็จะงงว่าเฮ้ย ทำไมหน้านี้ลิงก์เป็นแบบนี้ทำไมอีกหน้าหนึ่งลิงก์เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มก็เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็ไม่ควรจะใช้ปุ่มที่ มีสีเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ประมาณแค่ สามสีเท่านั้นเองนะครับผมคือเขียวม่วงแล้วก็ดำนะครับผม คือจริงๆแล้วการใช้สีเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำการฝึกฝนนะครับผม แล้วก็ ใช้ เวลาสัก พักหนึ่งนะครับผมดังนั้นก็อยากให้ทุกคนได้ฝึกฝนบ่อยๆนะครับผมโดยที่ ใช้แนวทางในตัวอย่างเว็บไซต์ที่ผมได้ นำมาแสดงให้ดูนะครับผมก็คือพวกเว็บไซต์พวกนี้นะครับผมก็ลองไปจับคู่สีดูนะครับผมแล้วก็ test ด้วยเว็บไซต์นี้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมดูว่าสีที่เราทำเนี่ยมันจมหรือเปล่ามันอ่านยากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการออกแบบเว็บไซต์ ในการใช้สีนะครับผม สุดท้ายแล้วผมก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ Uncle Ake นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ